สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในโทกาไลเวิลด์นะฮะ อันนี้เราจะมาสร้างละครกันเลย อย่างแรก เอ้ย ใคร เอ้ย ไม่ต้องอย่างแรกหรอก แล้วถ้าใครอยากรับชม งั้นเราก็ไปรับชมกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราเราขอไปเตรียมแบบไปเตรียมตัวละครก่อนนะคะ บายแล้วเจอกัน ลืมบอกไปนะทุกคนว่าชื่อเรื่องมันชื่อว่า บ้านแสนสุขนะทุกคนเอาลูกไว้ตรงนี้ก่อน เริ่ม เอาเดี๋ยวขอ เราจะเริ่มนั้น เราต้องเอาแบบเอาไว้ตรงกับเราก่อนนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ฟิวฟิวโอ้ยหิวจังเลย ไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่าโอ้ยเมื่อเมื่อวานเมา <coughs> ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดนอนอะไรเลย ที่จริงเราก็ไม่มีชุดนอนอยู่แล้วนี่หิวไม่แล้วเราก็จะมาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย มีอะไรให้กินบ้าง <coughs> มีไข่เหรอโอ้ยไข่น่ากินอ่ะอืมอร่อยดี รีบไปนอนดีกว่าเฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้เมื่อวานฉันแดนกับแฟนฉันมา แล้วก็ใส่ชุดแต่งงานกันเพราะเรากำลังแต่งงาน ไปลองชุดแล้วก็มาแดนเพื่อผ่อนคลายแต่ไม่รู้ตอนไหนฉันหลับมาเนี่ย ใครก็ไม่รู้มาแฟนฉันก็เลยมาส่งที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยก๊อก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 เอ๊ะเสียงใครน่ะไปเปิดประตูให้ดีกว่าอืมอืมเอาเอาเพื่อนมานี่ไม่บอกเลยนะ เออคือฉันน่ะแค่เอาลูกมาฝาก หาเอาลูกมาฝากเหรอ ฉันไม่เอาอ่ะ ลูกคนนี้ก็ไม่สวย เอาหน้าเอาไปเถอะเอาทำไมล่ะฉันไม่อยากได้ลูกคนนี้เอาไปเถอะนะอะ เอ้า โหไปซะและแล้วก็ต้องเซ็งเลี้ยงเด็กคนนี้เลย โอ๊ย เอาเอาอะไรเนี่ย โวยวายแต่เช้าเลย ก็เพื่อนฉันนะสิเอาลูกมาฝาก โอ๊ย เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ๊ยพรุ่งนี้อ่ะ วันนี้ฉันจะไปซื้อของอะไรไหม อ๋อผมอ่ะ <coughs> ผมมา ขอเลี้ยงลูกหน่อยนะ นั่นไม่ใช่ลูกเราหรอก เอาหน้าผมขอดูหน่อยว้าวลูกน่ารักจังเลย อ๋อ แล้วฉันขอใส่ชุดก่อนนะ อย่าแอบดูล่ะ โอเคเข้าใจเข้าใจแล้วผมไม่แอบดูหรอก โอ๊ยอะไรเนี่ย เอ้ยลืมถูสบู่ โอ๊ย โอ๊ย ใส่ชุด เป่าผม ตัดผมนิดหน่อย ใส่มงกุฎเหมือนเดิมขี้เกียจแล้วก็หวีผมต่อ แล้วก็ใช้น้ำหอม แล้วก็ใช้ครีมกันแดด แล้วก็ใช้ครีมต่างๆนานา แล้วก็ไปหาชุดใส่ ฉันขอชุดหน่อยอ่ะเอาชุดนี้ไป ใคร หุย อะไรไหม ไม่อะ โอเคฉันไปแล้วนะ ไปเลย ว้ายถึงแล้ว โอ้โหกดตังก่อน โอ้ยไม่มีที่ใส่ใส่อันนี้ก่อนละกันลืมเอากระเป๋าตังมา <coughs> โอเคแค่นี้แหละไปดีกว่าไปซื้อของ เอิ่มอ๋อยฉันน่ะอยากได้ของที่อยู่ตรงนี้จัง อืมอืมเอาอะไรดี โอ้ ที่ แฟนฉันบอกบอกว่าฝากเอาของเล่นมาให้ลูกเราอ่ะเป็นผู้หญิงแต่ก็ต้องก็ตัวสีดำอืมที่จริงลูกเราเป็นผู้ชายนี่หว่าฉันลืมลืมลืมอ่ะ แต่เด็กผู้แต่เด็กผู้หญิงนะที่ตัวดำผู้ชายไม่เห็นตัวดำเลย แล้วก็เอานี้ด้วย แล้วก็เอาลูกให้เอาของให้ลูก ต้องเอาอันนี้ด้วยเดี๋ยวต้องคิดเงินกับเขาอีก แล้วก็เอารถสีเหลืองลูกฉันชอบสีเหลืองเหรอ แบบเอาของออกก่อนเพื่อเอาตังค์นะฮะ เฮ้ยตังค์หมดพอดีเลย เอาของไปให้ลูกชายฉันดีกว่า มาแล้วจ้าลูกลาเอ้า ทำไมนายนอนอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่เป็นไรนะ ตื่น ตื่นสิ ตื่นเร็วสิทำไมไม่ตื่นล่ะ โอ้โหเลี้ยงลูกภาษาอะไรเราก็ไม่ต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ละมั้ง ผมตื่นแล้วครับผมตื่นแล้วครับโหย เลี้ยงลูกภาษาอะไรเนี่ย เนี่ยไม่ยอมโอ้ลูกลูกก็ร้องจะร้องไห้เนี่ยร้องไห้แล้วเนี่ยโอ้ยฉันไม่อยู่กับคุณแล้วโอ้ย ฉันจะย้ายบ้านหนีแน่ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะขอโทษ ก็ได้แต่คราวหน้าไม่แล้วนะ โอเคครับโอเค ผมจะเลี้ยงให้ดีเลยครับ อ่ะเอาลูกไป ฉันเอาของเล่นมาให้ลูกด้วย ไปจัดห้องให้ลูกกัน ครับ ฮ่าจัดเสร็จแล้ว ฉันน่ะไปทำงานก่อนนะ แต่อย่าได้ยินว่า ทำอะไรลูกนะ เข้าใจแล้วครับ โอเคงั้นฉันทำงานแล้ว ลูกจ้า ลูกจ้าพ่ออยู่นี่เอง เพลงอะไรเนี่ย เอ้าไม่เคยได้ยินเหรอ โอ้โหเพลงมั่วสิท่า ฉันรู้นะว่ามั่วเอาอะ แหมแหม ลูกจ้าพ่อเอพ่อดูนี่สิพ่อเป็นคนที่ เพลงมันแปลกๆอ่ะอืมเพลงอะไรอ่ะ เนี่ยเพลงมันแปลกๆนะฉันว่านะ ไม่แปลกหรอกคุณ แบบเพลงพ่อจ๋าเองนะ โอ้เฮ้ย ทำงานดีกว่า ฮ่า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  อะ ฮ่า อะ เอ้ย ลูกร้องไห้เลยเห็นไหม โอ้ย รอบที่สองแล้วนะที่ทำลูกร้องไห้อ่ะ จะไม่เลี้ยงลูกใช่ไหม ผมขอโทษครับ ผมให้โอกาสผมได้ไหม โอ้ย หลายเรื่องแล้วนะกับลูกอ่ะ ผมขอโทษจริงๆครับ เฮ้ยเอาลูกไปนอนเลยไป ครับครับ มีต่อ อี พี สองอยู่นะแต่ว่าเราขออันนี้ตอนนี้ อี พี หนึ่งแล้วแต่ว่ามีต่อ อี พี สองนะทุกคนอย่าไปลืมดูนะเพราะว่าจะจบคลิปแล้ว เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองค่ะ